สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ สืบค้นหาให้ตายกับคำว่า History of กุนขแมร์ก็ไม่เจอในหนังสือสารานุกรมระดับโลกอย่าง Encyclopedia Americana เดี๋ยวลอกบทความของผมไปอ่านกันผิดๆตลอด และสารานุกรมที่ดีที่สุดในโลกอย่าง Encyclopedia Britannica และคำว่า History ที่มีความหมายว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ในอดีต พงศาวดารและการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในอดีต พอพิมพ์คำว่า History มวยไทย boxing ประวัติศาสตร์ต่างๆ ตั้งแต่การเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ในอดีต จนถึงปัจจุบันจะถูกบันทึกลงในสารานุกรมของทั้งสองฉบับทั้งหมด แต่คำว่า History of กุนขแมร์จะขึ้นว่าไม่มีในระบบในสองสารานุกรมระดับโลกเลย จะมีเฉพาะในสารานุกรมติงต้องที่ไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างวิกิพีเดียที่มีคำว่ากุนขแมร์ในปี 2566 และมีคนเขมรจำนวนมาก มาเขียนประวัติศาสตร์ทิ้งเอาไว้แบบมั่วๆ มีทั้งลบและแก้ไขเกือบทุกวัน ที่ผมพูดและเขียนแบบนี้กำลังสื่อไปถึงโปรโมเตอร์มวยแก่ๆคนหนึ่ง มีอาชีพหากินกับนักมวย ตอนนั้นมวยไทยเก่งๆ ดังระดับโลก เจ๊กแก่คนนี้ก็ร่ำรวยและมีชื่อเสียงจากนักมวยพวกนี้ และพอนักมวยที่สร้างความร่ำรวยให้กับเขาได้แขวนนวมไป หลายคนได้พบกับชะตากรรมที่ลำบาก เพราะมีเงินเก็บที่น้อยมาก หลายคนถูกแบ่งกินหัวคิวจากโปรโมเตอร์คนแก่คนนี้ จนเขาร่ำรวยอยู่ในทุกวันนี้ และไม่เคยสนใจใยดีต่อนักมวยที่เคยสร้างเม็ดเงินจำนวนมากให้กับเขาเลย วันนั้นโปรโมเตอร์เจ๊กแก่ๆคนนี้ ก็ไปออกรายการหนึ่งที่พูดถึงมวยเขมรและพูดว่ามวยเขมรมีมานับพันปีแล้ว เพราะมีหลักฐานในศิลาจารึกของปราสาทหินของเขมร และทำเป็นพูดว่ามวยเขมรกับมวยไทยก็มีมานับพันปีเหมือนกัน แต่จะเป็นคนละสไตล์กัน ปัญหาก็คือโปรโมเตอร์เจ๊กแก่คนนี้ มีความพยายามพูดว่ามวยอะไรก็เอามาต่อยกันได้ ขอให้เขาได้ทำเงินก็พอใจแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับพลเอกเตียบัน บุรุษที่ถูกปกป้องจากบรรพชนไทย และจะเป็นผู้นำเขมรคนต่อไป เมื่ออำนาจของฮุนเซนและกษัตริย์เขมรล่มสลายลง เตียบันในสมัยนั้นคือเด็กไทยชื่อสังวานที่กำเนิดขึ้นในจังหวัดเกาะกงที่ครั้งหนึ่งดินแดนแห่งนี้เคยขึ้นตรงกับสยามประเทศ มีพ่อแม่เป็นคนไทย หลังจากเขมรได้รับอิสรภาพจากฝรั่งเศส คนไทยหลายคนไม่เคยรับรู้ว่า เจ้านโรดมสีหนุ กษัตริย์เขมร ได้สั่งให้ทหารฆ่าคนไทยในเขมรทิ้งทั้งหมด ด้วยความมีอคติและความเกลียดชังชาวสยามที่ปกครองเขมรมาอย่างยาวนานถึงกว่า 500 ปี แม้ว่าในสมัยนั้น กษัตริย์ของชาวสยามจะเมตตาต่อคนเขมรมากเพียงใดก็ตาม กล่าวกันว่าเป็นเพราะกษัตริย์ของเขมรเอง ในหลายชั่วโคตรมีความพยายามหลายครั้ง ที่ทำการคิดการก่อกบฏต่อแผ่นดินสยามมาตลอด และถูกสำเร็จโทษทุกครั้งเมื่อก่อกบฏไม่สำเร็จ เด็กชายเตียเป็นลูกครึ่งไทยเชื้อสายจีน ก็เป็นหนึ่งในญาติพี่น้องและเพื่อนๆทั้งหมดของเขา ได้ถูกทหารเขมรนำไปฆ่าทิ้ง เหมือนกับคนไทยในเขมรทุกคน แต่น่าประหลาดใจมาก ไม่ว่าทหารเขมรจะพยายามฆ่าเด็กชายเตีย สักกี่ครั้งเขาก็ไม่ตายสักที ทั้งยังไม่เคยโดน และปืนด้านทุกครั้งที่ทหารเขมรเหนี่ยวไกปืนใส่เขา จนเด็กชายเตียต้องหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่จังหวัดตราดของไทย แต่เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อเด็กชายเตียกลับตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่กลับมาอยู่ที่เขมรอีกครั้ง ตอนนั้นเด็กชายเตียไม่สามารถพูดและเขียนภาษาเขมรได้ เขาจึงต้องใช้ความพยายามอย่างหนักในการฝึกเขียนและพูดภาษาเขมรให้คล่อง เพื่อให้เกิดความกลมกลืนกับคนเขมรและป้องกันตนเองจากนโยบายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนไทยในประเทศเขมรของกษัตริย์เขมรในยุคนั้น ปัจจุบันเด็กชายเตียในตอนนั้นก็คือพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ดูแลกองทัพเขมรในประเทศทั้งหมด พลเอกเตียบันมีบุคลิกที่นิ่งสุขุมและจิตใจดี และเป็นผู้ที่รู้ถึงกำลังของกองทัพไทยเป็นอย่างดี และครั้งหนึ่งเขาเคยออกมาเตือนพลโทฮุนมาเน็ต ลูกชายของฮุนเซนในช่วงวัยคะนองที่ได้นำกองทัพไปเสียชีวิตจำนวนมาก ในกรณีข้อพิพาทกับไทยเรื่องปราสาทเขาพระวิหาร วันนี้พลโทฮุนมาเน็ตได้ติดยศเป็นพลเอกและขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด รองลงมาจากพลเอกเตียบันที่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีความพยายามหลายครั้งของฮุนเซนที่จะผลักดันให้ลูกชายของตนเองนั้นขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและควบตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเขมรให้ได้ เพื่อรองรับการเข้ามาสร้างฐานทัพเขมรให้เข้มข้นขึ้นจากพี่ใหญ่อย่างจีน และฮุนเซนนั้นคาดหวังว่าสีจิ้นผิงจะสนับสนุนลูกชายของตนเองให้ขึ้นมาเป็นผู้นำที่มีอำนาจที่สุดของเขมร ปัจจุบันคนไทยนั้นอาจไม่เคยรู้ว่าฮุนเซนแม้จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเขมร แต่อำนาจทหารสูงสุดทั้งหมดในเขมรนั้นจะอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเขมรนั่นก็คือพลเอกเตียบัน แต่ฮุนเซนนั้นอยากได้อำนาจของเตียบันมาเป็นของฮุนมาเน็ตลูกชายของตนเอง แต่พลเอกเตียบันได้แจ้งให้กับฮุนเซนว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะต้องเป็นของลูกชายของเขาเท่านั้น มันจะไม่ใช่ลูกชายของฮุนเซนอย่างเด็ดขาด คำพูดที่สื่อออกมาแบบนี้ทำให้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกไม่พอใจไปอย่างมาก และมีความพยายามที่จะดิสเครดิตพลเอกเตียบันหลายครั้งหลายอย่าง แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมาในปัจจุบันก็คือ ญาติพี่น้องของฮุนเซนที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในประเทศ รวมถึงกลุ่มที่ผูกขาดการค้าในประเทศเขมรทั้งหมด ล้วนถูกทหารภายใต้การปกครองของพลเอกเตียบันได้เข้าไปตักเตือนและถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการกระด้างกระเดื่องต่อพลเอกเตียบันและลูกชายของท่านอย่างเด็ดขาด นี่คือปัญหาใหญ่หลวงต่ออำนาจของฮุนเซนที่มีความพยายามหลายต่อหลายครั้งที่จะให้ตระกูลของตนเองนั้นขึ้นมามีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จในเขมร แต่ก็ติดที่มีก้างขวางคอขนาดใหญ่ขวางเอาไว้ตลอดเวลา ไฟบรรลัยกันจากคำสาปแช่งของบรรพบุรุษกำลังจะเริ่มทำงานอีกครั้ง เมื่อฮุนเซนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่มีอายุเพียงน้อยนิด แต่ได้ติดยศเป็นพลเอกเทียบเท่ากับพลเอกเตียบัน และมีอำนาจการปกครองทหารในเขตพื้นที่สำคัญทั้งหมด แต่ปัญหาก็คือพลเอกเตียบันมีอำนาจการบัญชาการทหารทั้งหมดในประเทศ และสำคัญที่สุดทหารเขมรแดงที่มีจำนวนมากมาย ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลเอกเตียบัน อีกไม่นานทหารเขมรจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย และมหกรรมการฆ่ากันเองกำลังจะเกิดขึ้น เริ่มเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด หมดทางไป นักมวยเขมรโพสต์อำลาประเทศไทย กลับบ้านเกิด หลังไร้ไฟชกมวย เหตุดราม่ากุนขแมร์สุดเศร้า จันนา 55 ซูเปอร์ไฟท์ 11 เมษายน 2566 ปมดราม่ากุนขแมร์ที่ได้นำมาแข่งขันในซีเกม 2023 แทนมวยไทย นำมาซึ่งการไม่ยอมรับของแฟนมวยไทยที่จะให้นักมวยเขมรขึ้นสังเวียนในประเทศไทย จนโปรโมเตอร์หลายๆรายการได้ยกเลิกคิวนักชกมวยเขมรไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจันนา 55 ซูเปอร์ไฟท์ซึ่งใช้ชื่อ Facebook ว่าจันนา ซึ่งเขานั้นได้มาฝึกมวยไทยที่ค่ายช.รัตนชัย ซึ่งจะมีคิวชกที่รายการมวยมันพันเอ็กซ์ตรีมเมื่อ 8 เมษายนที่ผ่านมา แต่ดันถูกยกเลิกไฟล์ดังกล่าวไป เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ทุกคนผมไม่ได้ขึ้นชกนะครับ ผมเพลียอย่าถามว่าทำไม คงรู้กันอยู่ว่าทำไม ไทยกับกัมพูชากำลังมีปัญหากันอยู่ ชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยกำลังลำบาก อย่างไรก็ตามล่าสุดจันนาได้โพสต์อีกว่า ลาก่อนครูมวยไทยของฉัน กลับไปสู้ที่ประเทศกัมพูชาเจอกันที่นั่นครับ โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าจะโทษใครก็โทษผู้นำเขมรกับขบวนการการปั่นของฝ่ายนั้นนะทำใจนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเดินทางกลับกัมพูชาปลอดภัยนะคะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ก็เห็นใจคนทำมาหากินครับประเด็นก็คือ ไม่เอามารวมกันแล้วบอกว่าเราก๊อปปี้เท่านั้นครับแยกไปพื้นที่ใครพื้นที่มันมวยไทยก็มวยไทยมวยเขมรก็มวยเขมรมวยพม่าก็มวยพม่าของใครของมันครับแค่นี้ก็จบแต่สำหรับท่านผู้นำและเกรียนเขมร ไม่ใช่ครับส่วนอาวุธที่ใช้คงตามที่เรียนมาครับกังฟูคาราเต้ยูโดมวยสากลเทควันโดมวยไทย คนเขมรมาเรียนและฝึกในไทยก็เป็นมวยไทยก็มีลักษณะเฉพาะตัวตามวิวัฒนาการของตนเองส่วนคนพม่าเรียนมวยที่พม่าก็เป็นมวยพม่าหรือคนฝึกมวยที่เขมรก็เป็นนักมวยเขมรจบไหมครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเพราะฮุนเซนต้องการให้เป็นแบบนี้ทุกอย่างมีเบื้องหลัง ถ้าจะโทษก็ต้องโทษฮุนเซนที่เป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้ง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนเขมรก็ไม่ทุกคนที่คิดเหมือนชาวเน็ตเขมรหรอกครับแต่มันปั่นกันทุกวันคนเดือดร้อนจริงๆน่ะไม่ใช่คนปั่นแต่มันเป็นคนทำมาหากิน ป่ะกลับไปด่าพวกเดียวกันก่อนนะแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วค่อยกลับมาใหม่นะโชคดี คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตอนคุณขึ้นชกมงคลก็ไม่คาดศีรษะเป็นมรดกของการชกมวยไทยคือไม่มีจิตสำนึกรักในมวยไทยกลับบ้านไปชกกุนขแมร์ดีแล้วครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เท่าที่ดูความคิดพวกเขาน่ะไปในแนวทางเดียวกันกับผู้นำเขาทั้งหมดประเทศ ไปหากินที่บ้านตัวเองล่ะดีแล้วคอมเมนต์ทำไมครับคอมเมนต์ว่า ดูประเทศลาวไว้ครับ ประชาชนส่วนมากไม่ยอมช่วงที่มีดราม่ากับไทย เพราะเขาน่ะรักษาผลประโยชน์ตนเองไม่ใช่รักชาติแบบผิดๆประเทศไทยให้งานทำให้ที่พักมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว ประชาชนกัมพูชาเลือกที่จะต่อต้านไทยเอง ก็ช่วยไม่ได้ ต่างจากพี่น้องลาวที่ต่อต้านคนที่ออกมาพูดให้ร้ายไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ